โอ้ปลากุ้มน้อยทีนี่ ปลาบักแปบปลาซอย ขึ้น มือว่านมันยังว่าท่านนี่ถ่วมมันบ่ครับนี่ มือว่านมันยังท่านนี่ลาดนินบ่
หมู่บ้านนี่มันก็เลย เปี้ยอยู่นั่นนี่ล่ะ
ว่านั่งได้อยู่ว่า
เขาคืออยากมาที่เถอะเขาอยากเอาไป
โอ้ปลาซิ่วแก้วน้องปลาซิ่วแก้ว ตัวใสๆ อันปลาซอยเอาแบบใดครับเมื่อกี้คือได้หลาย โอ้ยกอันนั้นติ ประตูระบายน้ำเปิดจำแล้วครับ โอ้ขึ้นมาขึ้น น้ำ
มันก็มาเป็นเนี่ย
วันนี้คือเศร้าอันนี้แหละครับนี่คือเศร้า
ซิ่วแก้ว
ไปเบิ่งปลาซิ่วแก้วครับส่วนเมื่อกี้ได้บาทซ้ำนี่ดิ โอ้
ปลา
เดี๋ยวมกหนึ่ง เศร้าหนึ่งเด้นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเศร้าหนึ่งเดี๋ยวเศร้าหนึ่ง
บาทละซ้ำนี่ละ
กลับไปเบิ่ง ที่การส่วน ได้ปะครับ โอ้ได้มาหลาย อ๋อนี่พี่น้อง ได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะเลยนะครับ โอ้ เป็นบางบาทเนาะครับเนาะบางบาทก็ได้หลาย ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม สวัสดีพี่น้องที่กำลังเข้ามารับชมนะครับเนาะมื้อนี้ครับ กับ สาวไอรีครับผม พาสาวไอรีมาเที่ยว เขื่อนยางพี่น้องครับเขื่อนยางมา ชมบรรยากาศครับผมชมบรรยากาศน้ำพี่น้อง นี่ละ ตอนนี้น้ำได้ นี่ครับ น้ำได้ไหลท่วมเพราะว่ามันไม่มีหม่องระบายพี่น้องท่วมหม่องนั้น ที่ คงเพิ่นหาอยู่หากินครับนี่ เนี่ยเพิ่น ได้ย่าง ได้ ตกเบ็ด นี่แหละครับมองไอ้สะพานข้ามครับข้ามคนละฝั่งมองประตูน้ำครับผม ครับ คือเทียมันก็ได้ย่างได้สบายครับนี่ก็ถือว่าย่างได้อยู่แต่ว่าเพิ่นว่ามื้อคืนครับขึ้นมามื้อคืนนี่แหละ ครับน้ำขึ้นมาท่วมมื้อคืน ครับต่อไปก็อาจจะหลายกว่าเก่า เบิ่งพี่น้อง ขยะพวกนี้มันก็มานำน้ำแหละพี่น้องมานำน้ำหลาย ครับเบิ่งวิธีการหากินของพี่น้องครับผม ไปข้อมูลครับ
ได้ หมกง่ายหนึ่งอยู่
อ๋อ มาตะโดนเลยครับ
มาแต่มื้อเช้านี่
อันผู้เพิ่นนั่นตักปลาได้อุ้มมีไงเพิ่นคือเศร้า
อืม
โอ้ยกแล้วกำลังยกแล้วเพิ่น ซ่อนเดี๋ยวจะไปเบิ่งน้ำไปเบิ่ง
อืม
เบิ่งปลานะครับเบิ่งปลาเนี่ย
อืม
โอ้ มันเป็นปลาซิวอิหยังครับซุ่มนี่
ปลาซิวบ้านโอปลาซิวนา
ปลาซิวหน้าหางแดงๆเนาะ
แมน แมน
ปลาซิวแก้วมันก็ตกออกขาวๆเนาะครับเนาะ
ปลาซิวแมน
ปลาซิวหน้าพี่น้อง
ปลาซิวนา
วิธีการส่วนมาซ้อน้ำมันผนังปูนเนาะ
แมน
ส่วนขึ้นมาแบบนี้
บาดบ่ถือก็บ่ถือเอาพากันมันแต่ตายว่า
ครับ โอ้ได้อยู่นั่น โอ้ได้บาทเท่านี้กับมันแล้วนี่เนาะ
อืม
บาทละ20 30อยู่ครับบาทหนึ่ง
อืม
แต่ว่าอันนี้แล้วอันนี้ใหญ่นี่แล้ว <laughs> โอ้เก่งคักอยู่เด้นี่
มันบ่ใช่ถือหรอก
โอ้มันอันใหญ่โพดเนาะ มันเอาเขาอันปูนยาก ได้ยุ่งบ่ได้หลาย ได้ยุ่งบ่ได้หลาย กับป่าถึงว่าอยู่พี่พี่น้อง
เอาเจาะ
ปลาซุมนี้เป็นปลาซิวกันบ่เหรอ แม่นบ่ครับมันปลาซิวบ่
แมน
โอ้เขาม
ปลาซิวัล่ะ
นเข้ามาในป่าพี่นะ
ปลาซิวปลาซิว
เขาในป่า อันนี้ด่างห้างบ่ครับ
เออปลาซิวหน้า
โอ้ปลานั่นที่บ่เอาติครับปลาอัน เขาเอิ้นปลาหยังก่อน
ไหน
นั่นล่ะบ่เอาติ
ปลากระฟอง
ครับ
เอา
ได้แม่เลย
เวทปลาแดกไหมหัวก็มา
โอ้เอาอยู่ห้องก็มา
ห้างก็มองหันก็
โอ้ อันนี้ก็ได้หลายอยู่เด้อ <laughs> โอ้ได้หมกหนึ่งเลยตัวนี้อันนี้ ปลาซิวบ้าน
ปลาซิวบ้าน
เอา พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นยกซ่อนยกซ่อนหรือซ่อนซ่อนเขาเอิ้น
ส่วนมากมันบ่ค่อยถือ
กินข้าวซ่อนอยู่อั่นส่วนอยู่กระช่างเนาะถือดี <laughs> กระช่างเลี้ยงปลา
ที่ไหนมันชั่วมันเข้ามากันได้อยู่
โอ้หนักหนักวะครับหนักวะ
แต่มันนี้มันเต็มแล้วอันนี้
โอ้บ่ถือกบ่ถือก
อันนี้มันโดดน้องน้องหลังนี้
เบิ่งพี่น้องได้บ่ โอ้บ่ถืออีกแล้ว ส่งได้หลายบ่ครับ โอ้อันนี้ตักขายไปอีกแล้วจิครับนี่ คือห้อย
เราใส่ไว้ทีละแก้วละแก้วใส่ถังไว้
อ๋อ ใส่แก้วใส่ถังไว้
มันก็ขายไปแล้วรับไม่นี่
ขายจังไดครับนี่ขาย
แก้วละ20
อ๋อแก้วละ20แสดงว่าเพิ่นต้องมีพุ่นมาหาซื้อเรื่อยบ่ครับนี่
คนว่ามาซื้อเรื่อยอยู่
อ๋อ
พอได้ขาย
พอได้ขายนะครับเนาะ แก้วละ20พอได้ขาย
มาใกล้กันดู
<laughs>
เกิดยิ้มไป
บ่แม่นแก้ว20นะครับแก้วละ20 พอได้ขายพอได้ขาย เอออันนี้เป็นส่วน ครับบัตรถึกบัตรบ่ถึก ครับเป็นว่าแดดรอแดดแดดออกแล้ว ครับบรรยากาศ กันหาอยู่หากินพี่น้องอยู่เขื่อนยาง คุยเชือกครับผมเขื่อนยางคุยเชือกโอ้ยสาวไวรีไปเอา ยอดปักตบไปลวกพะนะวะ <laughs> ยอดปักตบไปลวก นี่ครับบัตรถึกหลายพี่น้อง <laughs> บัตรถึกหลาย บัตรถึกหลายบัตรถึกหลาย
บัตรน้อยบัตรหลายเป็นซะแล้ว
อืม
มาหากันเลยคือขอนแก้ว
ขายใช้กันเลยบ่ครับเฮ้ยขายแต่ปลาซิว
อันนี้ขายแต่ปลาซิวอันนี้ปลากระพองเลือกออก
ปลา เรียกออกเนาะ
ค่ะ ผู้คนบ่มักกิน
เดี๋ยวมกหนึ่งพี่น้องมกหนึ่งพอดี ใส่ตัวหอม
ตอนได้ก็พูดถึงเรื่องขาดเหรอ
มาละแก้วละแก้ว น้ำนี่ก็พออยู่อยู่
<laughs> พอมันพอเฮ็ดให้มันเนาะทำนี่เนาะ
<laughs> พอเห็นให้มัน
มาซุมื้อติครับนี่มัน
มา
ช่วงนี้บ่ทันได้มีแนวเฮ็ดเนาะมาซุมื้อ
แม่นน้ำท่วม
ครับ
อยู่
ท่วมแล้วติครับอยู่ทั้งสวนทั้งบ้าน
<laughs> นี่แหละอยู่ตามสวนแล้วบ่มีปัญหาต้องมาหานี่ก่อน
ท่วมสวนแล้ว โอ้ปกติก็เฮ็ดสวนเนาะวันนี้น้ำท่วมสวน
<laughs> ต้องเลยลงสิ
ต้องได้หากินมาที่นี่ โอ้ ได้อยู่บ่ได้หลาย
เก็บให้ออกให้ทุกหลายเที่ยแล้วมันก็กู้มาคือเก่า
ตาแห่งบ่มี
ฮะ ห่วย บ่ได้ฮอดพุ่นสิเฮ็ดจังไดล่ะพ่อ มันสุดที่หมายของมันนะหม่องนี้แหม เป้าหมายของมันแหมหม่องนี้แหม
โอ้ยเห็นไรกันนอกไหลมาหันไหลหัน ยาวๆลงมา บื้อพูดอ่ะ บอกว่าจะมาหอดที่
มันบ่ทันมา